วิธีลดกรรมหรือแก้กรรมจากการสูญเสียคนรัก ต้องทำบุญโดยการไถ่ชีวิตสัตว์ต่างๆ ให้ปล่อยสัตว์ที่กำลังจะโดนนำไปฆ่าเช่นปลาไก่หมูวัวกระบือ และอื่นๆ วิธีการที่ดีที่สุดในการไถ่ชีวิตสัตว์คือ ไปตลาดที่กำลังมีการค้าสัตว์เพื่อนำไปฆ่าและปรุงอาหาร ให้ซื้อสัตว์เหล่านั้นเอาไปปล่อยในสถานที่ที่เหมาะสม เพื่อให้เขามีชีวิตตามธรรมชาติต่อไป หรืองดกินเนื้อสัตว์หรือกินเจโดยอาจกำหนดระยะเวลา ตั้งแต่สามเดือนไปจนถึงตลอดชีวิต หากทำได้ยากอาจเริ่มจากการกินสัตว์เล็ก เช่นกุ้งหอยปลาเล็กไข่และอื่นๆ โดยไม่กินสัตว์ใหญ่ เช่นไก่หมูวัวกระบือและอื่นๆ ซึ่งจะเป็นการลดการเข่นฆ่าสัตว์ที่ต้องเสียชีวิตเพราะนำมาเป็นอาหารของเราได้อย่างมากมาย และเราสามารถอธิษฐานจิตแผ่เมตตาให้แก่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งคนที่เรารักผู้ที่ได้จากไป รวมทั้งเจ้ากรรมนายเวรของเราทั้งหมดหลังจากได้ทำบุญทุกชนิด เช่นใส่บาตรบริจาคทานต่างๆ และอื่นๆ